สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรรัตน์โพคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาวนาพุทธาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง โรงเรียนของเราตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าบุญมี อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน เจ็ดสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครู ห้า คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คนค่ะ
โรงเรียนวัดเขาวนาพุทธาราม มีรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยพัฒนานวัตกรรม เค ดับเบิลยู เอ็น Model เขาวนาโมเดล ซึ่งเป็นรูปแบบที่ได้จากการประชุม ปรึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน คณะครู และผู้ที่เกี่ยวข้อง ในการขับเคลื่อนสถานศึกษาตามบริบทของโรงเรียนคุณภาพ Stand Alone โดยรูปแบบเขาวนาโมเดลประกอบด้วย K Knowledge ความรู้จากการบริหารจัดการอย่างมีขั้นตอน อาศัยหลักการคิดเชิงระบบ การบริหารจัดการเพื่อสนองนโยบายการศึกษาของชาติ การพัฒนาหลักสูตร การพัฒนาบุคลากร การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ เรียนดี เรียนเก่ง และมีความสุข W V พวกเราทุกคน มุ่งเน้นการทำงานเป็นทีม N Network เครือข่าย การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันในทีมงาน มีความเป็นกัลยาณมิตร เกิดความสามัคคี สมานฉันท์ เป็นเครือข่ายและพันธมิตรทางความรู้ และร่วมมือกันอย่างต่อเนื่อง โดยการนำเขาวนาโมเดล นำมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการพัฒนาสถานศึกษา ภายใต้กรอบกระบวนการดำเนินงาน พี ดี ซี เอ และได้ดำเนินการขับเคลื่อนโรงเรียนตามจุดเน้นดังนี้ ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนได้พัฒนาระบบการดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยมีมาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สถานศึกษามีการประชุมวางแผนกับคณะครู กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในท้องที่ ถึงแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาด การจัดการเรียนการสอน และข้อมูลการติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจัดมาตรการป้องกันความปลอดภัย มีการเว้นระยะห่าง ตั้งจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิ จัดเจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย จัดทำป้ายรณรงค์ป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รวมไปถึงการดูแลอาคารสถานที่ให้มีความสะอาดปลอดภัยอยู่เสมอ ด้านการจัดการเรียนการสอน ปัจจุบันโรงเรียนสามารถทำการเรียนการสอนแบบปกติ ออนไซต์ โดยครูใช้สื่อเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เรียน ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะการเรียนรู้ และทักษะที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้นักเรียนเป็นคนดี มีวินัย มีความรักในสถาบันหลักของชาติ ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้านระบบประกันคุณภาพ โรงเรียนวัดเขาวนาพุทธาราม มีการกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ ดำเนินกิจกรรม โครงการตามแผนปฏิบัติการ และปฏิทินการดำเนินงาน มีการประเมินผล ติดตาม และตรวจสอบหลังการดำเนินงาน มีการรายงานผลการดำเนินงานต่อหน่วยงานต้นสังกัด S A R Self Assessment Report โดยได้รับคำปรึกษาและแนะนำแนวทางการดำเนินงานจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสองอย่างต่อเนื่อง และได้รับการประเมินคุณภาพภายนอก โดยสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้านการวัดผลประเมินผล โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการวัดผลประเมินผล การเก็บรวบรวมข้อมูล ร่องรอย หลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการ ความก้าวหน้า และความสำเร็จทางการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนา และเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุนให้ครู ทดสอบและประเมินผลด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย ด้านหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยนำหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นแนวทางในการจัดการศึกษา ที่จะพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ โดยส่งเสริมให้แต่ละบุคคล พัฒนาศักยภาพสูงสุดของตนเอง มีทักษะคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ บรรลุตามจุดหมายของการจัดการศึกษา ด้านการพัฒนาครู โรงเรียนจัดทำโครงการส่งเสริมพัฒนาครู และบุคลากร มีการสนับสนุนให้ครูและบุคลากร ได้รับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น ส่งผลต่อความก้าวหน้าในหน้าที่ราชการ สนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรมในหลักสูตรออนไลน์ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการรายงานผลการเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง และนำความรู้ที่ได้รับจากการเข้ารับการอบรมพัฒนาไปบูรณาการใช้ในการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาวิชาชีพตนเอง ด้านการนิเทศกำกับติดตาม โรงเรียนวัดเขาวนาพุทธาราม มีระบบนิเทศกำกับติดตามอย่างเป็นระบบ มีการประชุมคณะครู เพื่อวางแผนและกำหนดปฏิทินการนิเทศภายใน มีการกำหนดรูปแบบการนิเทศ โดยการสลับจับคู่นิเทศ การนิเทศจากหัวหน้าฝ่ายวิชาการ และผู้บริหารแบบเป็นกัลยาณมิตร มีคำสั่งมอบหมายผู้รับผิดชอบงานอย่างชัดเจน มีการดำเนินกิจกรรม โครงการ ตามปฏิทินการดำเนินงานของสถานศึกษา โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อม รองรับการนิเทศติดตามจากหน่วยงานต้นสังกัด หลังเสร็จสิ้นการทำกิจกรรม มีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน ต่อหน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ต่อสาธารณชน